ผมบอกพี่แล้วว่ามี7คนอะไรฝันแม่นจัดยินดีด้วยครับบอกแล้วว่าตรุษจีนมี7แน่นอน ยินดีด้วยครับวันนี้ทั้งเหนือทั้งใต้เลยนะครับบนมา3นะครับออก36ใครกลับหัวก็น่าจะได้อยู่นะครับเพราะให้39มันออก36ล่างผมบอกแล้วว่าเลขตรุษจีนมี7แน่นอนนะครับแล้วผมจะบอกนะว่า ชุดเนี้ยผมแบ่งปันให้ก่อนที่ผมจะฝันอีกแล้วผมบอกว่าผมฝันเลขมันออกตัวเดิม706มันไม่มีความบังเอิญในโลกครับ ผมลงชุดนี้ให้พี่ตั้งแต่วันที่12แต่ผมมาฝันหลังจากที่ผมลงอ่ะผมน่าจะฝันประมาณวันที่14 13หรือ14ที่ผมลงผมฝันอยู่ที่คอนโดผมฝันเห็นเลข706ผมยังไม่รู้เลยว่ามันจะมาแบบไหนมันจะมายังไงแต่ผมบอกพี่แล้วว่ามั่นใจว่ามันมี7ผมได้ทั้งบนทั้งล่างเลย เพราะผมสั่งอัดพี่07แล้วผมมั่นใจว่าวันนี้มันมี7แต่ผมคิดแล้วว่ามันน่าจะไม่เบิ้ลเพราะรัฐบาลอ่ะพี่รู้อยู่แล้วว่ามันชอบหลอก ลาวมันเบิ้ล66ธกส.มันเบิ้ล00เห็นไหมผมพูดตอนไลฟ์สดคนดู 3,500 3,000 4,000 ผมบอกพี่แล้วว่าวันเนี้ย เลขกำลังวันมันมี9มี3มี7 3กับ7มันเด่นแล้วผมบอกพี่แล้วถ้าใครเชื่อพี่ได้แน่นอน ไม่จำเป็นจะต้องตัดเล่นก็ได้แต่ถ้าพี่ไม่เชื่อผมนะพี่ไม่ถูกผมพูดเลย เพราะผมแบ่งปันชุดนี้ให้ตั้งแต่วันที่12แต่เลขที่ผมฝันนะ น่าจะ13หรือ14ผมฝันอยู่ที่คอนโด แล้วผมก็มานั่งไลฟ์บอกกัน ตอนเมื่อวานก็คือวันเสาร์เมื่อวานเนี้ยผมมาเขียนให้เลย706แต่วันนี้ผมไม่เขียนผมให้พี่ดูไปเลยเป็นใบตัวนี้เลยแล้วผมบอกว่าให้พี่เอาไปตัดเอา ผมบอกว่าฝันเห็นตัวเก่าผมไม่รู้ว่ามันเป็นแบบไหนมันแปลยังไงแต่ผมบอกแล้วว่ารอบนี้มี7แน่นอนผมมั่นใจว่าเลขตรุษจีนยังไงก็มี7แล้วผมจับทางมันถูกเห็นไหมครับเลขตรุษจีนผมจับเข้ากับสูตรเห็นไหมครับ พี่รู้ไหมมันมาจากตรงไหนที่มาของ0770แล้วผมบอกพี่ด้วยนะครับว่า ใครงบน้อยเล่นแค่4ตัวเล่นแค่4ตัวนี้ไหนใครได้ยินบ้างผมบอกว่าใครงบน้อยพี่เล่นแค่4ตัว30 39 70แล้วก็79ผมถูก70น่ะ หลายรอบนี้ผมถูกเยอะมากผมถูกเยอะมาก ผมไม่เคยถูกเยอะขนาดนี้เลยแล้วก่อนจะมาเนี่ยบอกปู่กับบอกตาว่าถ้ารอบนี้เลขเข้า2ตัว3ตัวนะหรือจะเข้า2ตัวนะ กลับไปนะครับจะถวายไข่ต้มให้100 ฟองนะครับ จะถวายไข่ต้มให้100 ฟองถวายน้ำแดงแล้วได้ถวายจริงๆนะครับ แล้วรอบนี้ผมบอกเลยผมไม่เคยเล่นเยอะขนาดนี้เลยนะผมถูก07นะ เกือบ 1,000 บาท36นะผมถูก300เพราะผมมั่นใจว่ารอบนี้ยังไงก็มี7แล้วผม <coughs> ถ้าพี่จำได้อะคือ ผมอะคิดแล้วว่าเลขมันอะ มันวนอยู่แบบนี้แหละมันน่าจะวนอยู่แบบนี้ถ้าพี่สังเกตได้งวดวันที่1น่ะผมให้เม็ดเดียว709ผมไม่ทิ้งผมว่า แล้วมันมีความบังเอิญหลายๆอย่างที่ผมบอกพี่ก็คือว่า มันมีความบังเอิญหลายๆอย่างถูกลอตเตอรี่ครับแล้วก็มันมีความบังเอิญหลายๆอย่างก็คือว่า ให้ตั้งแต่12แต่ทำไมดันมาฝันว่าเลขมันออกตัวเดิม ผมก็ PFC มาผมก็บอกนะว่าเลขมันออก706เลขมันออกตัวเก่าผมไม่รู้มันเป็นแบบไหนมันมายังไงแต่มันก็มาแล้วมันก็มาจริงๆแล้วมันก็ย้อนจริงๆเห็นไหมครับมันมา36เพราะว่า39น่ะมันกลับหัวเป็น36แต่ผมก็ตอนแรกผมไม่ซื้อ36ผมไม่ชอบแต่ผมก็เลยไปซื้อ300ผมก็เลยถูก36 300เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้พี่ดูนะงวดวันที่1 กุมภา วันนี้ทำสำเร็จแล้วครับถึงมันไม่แตก3ตัวก็ถือว่าสำเร็จแล้วกลับไปก็จะได้ไปแก้บนให้ปู่ วันที่1เดี๋ยวดูก่อนนะ แต่ถ้ามันออก593นะได้3ตัว100ครับ แต่ครั้งนี้เล่นเยอะมากเล่นแบบเล่นเยอะมากแล้วมั่นใจว่ามี7แน่นอนแต่คิดว่าไม่เบิ้ลแน่มันหลอกเพราะลาวมันออก66ธกสมันออก00ออมสินมันก็ออก66ผมคิดแล้วว่ารัฐบาลเนี่ย มันชอบหลอกมันไม่ชอบตามครับแต่ผมมั่นใจว่ามี7วันเนี้ยถ้าใครเชื่อผมพี่ก็ได้แล้วผมบอกแค่4ตัวนะงบน้อย70 79 30 39ผมซื้อตัวละ500แล้วผมก็ไปเพิ่มอีกครับ วันนี้ผมถูก0เยนนะ910 บาท ได้รับเงินแสนได้จับเงินแสนครับแล้วผมก็ถูก36อีก ถูก36อีก300แล้วก็ถูกลอตเตอรี่อีก ครั้งนี้ผมเล่นเยอะ เพราะผมมั่นใจว่ามันต้องมามันต้องออกย้อนแน่นอนมันต้องมาย้อนแน่นอนนี่พี่เห็นไหม ผมให้วันที่1ผมเอาชุดนี้มาเลยเพราะผมมั่นใจว่ามันต้องมี7มันต้องย้อนและมันย้อนจริง แล้วสูตรเนี้ยแม่นผมบอกพี่แล้วมันได้มาจากตรงไหนผมจะบอกนะก็ผมเอามาจับตรงนี้ผมตอนที่ผมนั่งวิเคราะห์ผมบอกพี่แล้วว่า ผมบอกพี่แล้วนะว่า เนี่ยขนมไทยเห็นไหม709เนี่ยผมไม่ทิ้ง แล้วทีนี้ผมมานั่งดูเฮ้ยหวยเลขมันออกวันตรุษจีนแล้วผมบอกว่าสถิติวันตรุษจีนนะมันเคยออก70แต่วันนี้มันออก07เห็นไหม ผมก็จับทางมันถูก มันเคยออก70ครับ ส่วนวันจันทร์นะเลขมัน63มันออกบ่อยอยู่แล้วเนี่ยแล้วผมก็เลยเอามาจับเห็นไหมนี่คือเลขฝัน ผมบอกพี่หมดแบ่งปันให้พี่หมดใบนี้ลงให้ตั้งแต่วันที่12เดี๋ยวมีลาวอีกเนี่ยผมลงให้ตั้งแต่วันที่12แต่ผมฝันน่ะ น่าจะเดี๋ยวผมดูก่อนนะ706เนี่ย น่าจะหลังจากที่ผมให้น่ะ น่าจะวันที่13หรือเปล่าวันที่ไม่ใช่สิมันมีที่ผมโพสต์ไว้อยู่พี่สามารถไปดูได้ ผมลงวันเสาร์ใช่ไหม ที่ผมบอกว่าฝันเห็น3ตัวฝันเห็นเลขตัวเก่าอ่ะ แล้วผมมาบอกเมื่อวานนี้ <coughs> มันบังเอิญหลายๆอย่างพี่แล้วเนี่ยผมบอกพี่แล้วสูตรเนี้ยมันแม่น70มาจากตรงไหนก็ผมเอามาจับนี่ไง79 70 71มันอยู่ในชุดไงแล้วผมมั่นใจว่ามันต้องออก70มันต้องออก70ไม่70ก็79ผมบอกพี่ใครเล่น4ตัวเล่นแค่39 30 70 79พี่ก็รวยแล้วครั้งเนี้ยผมวัดใจเลย500 500ไม่พอผมไปใส่อีก300ผมชอบ300ครับผมไม่รูดรอบเนี้ยผมไม่ได้รูด7 37เนี่ยผมไม่ซื้อ ผมไม่ได้ซื้อ37กับ75ผมไม่ซื้ออยู่2ตัว เพราะผมว่าถ้ามันไม่มาแล้วมันก็ไม่มาจริง มันไปออกธกส.แล้วครับไอ้37น่ะโอเควันนี้ก็ยินดีด้วยพี่ทำ ผมก็ทำเต็ม